สวัสดีกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทริป จีน จางเจียเจี้ย อี พี ที่หนึ่งนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่ แม่โขงวิวนะครับหรือจังหวัดเชียงรายนะฮะในอำเภอแม่ของ อำเภอเชียงของนะฮะ <laughs> เออก็ต้องมีกันบ้างแหละวะคนเราผิดพลาดนี่ตอนนี้ฝั่งนู้นเป็นวิวฝั่งลาวนะฮะตอนนู้นตอนนี้เป็นวิวฝั่งลาวเราเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะ แต่ว่า เราก็ เซตรถเซตอะไรกันนี่อันนี้บอกเป็นบทเรียนเลยนะครับผมพอตอนมาหาอะไหล่แถวแถวตามชายแดนเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากผมลืมเอาสายพานมา วันนี้ ไปหาซื้อสายพานไม่มีนะครับคนแถวนี้จะขี่เต็มที่กับ พี ซี เอ็กซ์ อะไรเงี้ย Forza เอ ดี วี อะไรเงี้ยไม่เจอนะฮะเราเอาเจ้าคันนี้มานี่เผื่อใครยังไม่รู้ นี่ เอ ดี วี สุดหล่อลูกรักของเรานะ เอาเจ้าคันนี้มาแล้วก็ไปหาเปลี่ยนสายพานนะครับไปหาเปลี่ยนกองกองของ เอ ดี วี โดยตรงก็ไม่มีไปได้ของ Forza มาดีว่าเข้ากันได้ ก็โอเคใส่ได้ แล้วก็ ไม่ได้เช็คให้ดีท่อใบนี้นะฮะเป็นท่อแต่งท่อ ซี บี พัน อาร์ นะ หลายคนที่ติดตามจะรู้ นี่ บริเวณนู้นเขาหลุด นี่เพิ่งไปเชื่อมมาโอ้โหหาร้านเชื่อมยากมากนะครับ ไม่ใช่แบบหาง่ายๆเลยนะผมไปจนแทบขอร้องเขาน่ะไปยันร้านสุดท้าย ก็นั่นแหละครับตีซะว่าประมาณนั้นประมาณว่าถ้าคิดจะมาเที่ยวจะไปเที่ยวต่างประเทศเงี้ยอย่าหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าจากศูนย์ service แถวชายแดนไม่งั้น โอ้ยากยาก ผมว่าบางคนอาจจะหาไม่เจอเลยด้วยซ้ำไป แล้วถ้าประเทศลาวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ได้ service แน่นอนอาจจะต้องหลุดไปจีนเลย แล้วก็ปัญหาที่ภาษาที่ประเทศจีนปัญหาก็คือจะคุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับ อ่าและเราเดินทางมาจากนครนายกนะครับประมาณแปดร้อยกว่าโลนะฮะยังไม่ได้ดูเลขไมล์ที่แน่นอนแต่แปดร้อย turn แน่นอน แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมมา พอตอนเราจะข้ามแดนนะครับก็มีเล่มเขียวนะครับแล้วก็บัตรประชาชนเล่มเขียวของรถนะรถต้องมีเล่มเขียวนะครับไม่งั้นข้ามไม่ได้ บัตรประชาชนของเราใบขับขี่แล้วก็ใบแปรเล่มนะฮะ โดยออกโดยขนส่งนะใบแปรเล่มแล้วก็พรบครับผมห้าอย่างนี้นะฮะอันนี้ต้องเตรียมมาไม่งั้นถ้าเอกสารไม่ครบเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวกันแน่นอนนะฮะ ที่พักแม่โขงวิวนะครับผมมีอาหารเช้านะราคาแปดร้อยห้าสิบบาท ยังไงถ้าใครแบบว่าไม่ได้เน้นพักแบบว่าโอ้โหต้องมีสระว่ายน้ำหรืออะไรเนี่ยที่นี่อาหารเช้าดีเลยนะกินได้ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งยันบ่ายโมงส่วนใหญ่ที่เราเห็นเห็นกันจะสี่โมงใช่ไหมสิบโมงห้าโมงอะไรอย่างนี้ บางที่ไวกว่านั้นอีกแต่ที่นี่กินได้ยันบ่ายกว่าเลยนะฮะ ไม่รู้อาหารเช้าแบบไหนแต่ก็ถือว่าดีนะฮะยังไงก็ มาแวะพักได้อ่าเดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่องทริปนะครับที่ไปจางเจียเจี้ยเนี่ยคือตอนนี้ไปจีนกันนะที่เขาฮิตๆกันก็จะไปแชงกิล่าใช่ไหม ไอ้รูทจางเจียเจี้ยเนี่ยขี่มอไซค์เนี่ยผมไปไล่ดูใน YouTube มันไม่มีใครไปมันยังมันยัง search หาไม่เจอ มันก็เลยเป็นสิ่งที่อ่าเรารู้สึกว่าอยากไปนะครับก็คืออะไรที่คนอื่นเขายังไม่เคยไปเราจะมีความรู้สึกอยากไปตรงนั้นมากๆตอนนี้ก็มีพี่เขามาเก็บเอกสารใช่ไหมพี่ เก็บอะไรยังฮะ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
สิงห์ครับ
พี่สิงห์เนาะพี่สิงห์ไปด้วยกันใช่ไหม
อ่าส่งแค่นี้ครับพอดีเอาน้องสิทธิ์ไปด้วย
อ๋อ อ๋อน้องสิทธิ์ใครก็ไม่รู้นะฮะน้องสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะข้ามด่านลาวโดยระยะทางส่วนใหญ่เป็นอ่าออกแนวจะฝุ่นหน่อยนะฮะจะเอนดูโรหน่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปลุ้นกันว่า ยางเราจะรอดไหมกับท่อที่เพิ่งเชื่อมอาร์กอนมานะก็ยังโชคดีที่มีร้าน ที่เขา เรียกว่าอะไรอะอนุเคราะห์เชื่อมให้เรานะฮะเพราะร้านส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ทำทางนี้โดยตรงเขาเชื่อมอลูมิเนียมอะไรของเขานะฮะเขาก็ทำให้เรานะครับผมมันก็เลย ได้อันนี้ส่งตรงนั้นไปไม่งั้นท่อไม่รอดแน่แล้ววันพรุ่งนี้ถนนลาวก็รู้อยู่ ว่าหลุมค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ตอนนี้พี่จีนเขาก็เริ่มเข้ามา มาเช่าหลายพื้นที่ของประเทศลาวเมื่อพี่จีนเข้านะความเจริญก็จะเข้ามาไวพอสมควรเมื่อปีที่แล้วนะครับพี่จูนะฮะที่ขี่ ซุปเปอร์คัพนะครับ แกนิสัยดีมากเลยแกเป็นคนชอบท่องเที่ยวและเฮฮามากนะฮะมากับเมียสองคนอันนี้แกก็เอาซุปเปอร์คัพไปนะครับขับง่ายๆ แบกกระป๋องสีของแกใส่สัมภาระโอ้โหน่ารักมากแกเล่าให้ฟังนะครับว่าปีที่แล้วถนนทำนะครับแต่ปีนี้อาจจะเสร็จใช้คำว่าอาจจะเสร็จนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
พี่ของฝากไว้ข้างบนแล้วใช่ไหม
ครับผมอะไรเอ่ย
ไอ้ที่ว่าเล่มรถอ่ะ
ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้พี่เขามา
อ๋อ
ยังอยู่มั้ง
อ๋อ เจอกันละ
นี่นะครับพี่จูตายยากมากเพิ่งพูดถึงกำลังพูดถึงอยู่เลย
กินอะไรยัง
<laughs> ยังเลยพี่
ยังอยู่เลย
กินอะไรดีเดี๋ยวออกไปกินพร้อมกันไหม
ครับได้นี่ดูรถพี่เขายังน่ารักเลย
<laughs> ของพี่เป็นช่องไหนครับเพจไหนครับ เดี๋ยวเราจะ
ได้ฮะ
ติดตามเข้าไป
Black Series Thailand พี่จะดังในอีกประมาณสิบปีข้างหน้า เป็นช่องของอนาคตพี่
อุ้ย อ๋อหมายถึงว่าถ่ายไว้ก่อนอนาคตก็ไปลง
ถ่ายไว้ก่อน โอเคครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะให้พี่จูพาไปกิน เรามากันที่ร้านอาหารริมโขงนะ อ่า ตอนนี้มืดแล้ว เมื่อกี้นั่งคุยกับพี่จูสนุกมากเลยหลายเรื่องและทุกคนคิดเห็นเหมือนกัน รอบนี้เราไปกันน้อยนะ แต่ว่ามันเป็นการไปสำรวจเส้นทางให้คนที่ไปเที่ยวกับเรานะครับ เส้นนี้ยังไม่เคยมีใครถ่ายทำอะไรไว้ทั้งนั้นนะฮะ เป็นเส้นที่ผมเลือกระหว่างไปอ่าแชงคีล่านะฮะกลับมาเส้นนี้นะครับ ผมเลือกมาเส้นนี้นะครับผม เพราะว่ายังไม่เคยมีใครไป ซึ่งเป็นสิ่งที่เราโคตรต้องการเลย เดี๋ยวเราไปดูกันในระยะวันต่อวันว่าจะเป็นยังไง เริ่มแต่วันพรุ่งนี้นะครับ จากไทย ไปบ่อเต็นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยววันนี้ไปหาอะไรกิน แล้วก็เข้านอนนะครับผม สวัสดีครับ